ฟังเสียงป่า ฟังเสียงน้ำ ให้หมอกขาวๆโอบกอด กลางหุบเขาที่ไม่มีไฟฟ้า แทบไม่มีสัญญาณ ถนนที่ใช้เดินทางก็ลำบาก
คือถ้าเราขึ้นไปช่วงนี้เราก็จะต้องแบบเดินแล้วก็สลับกับ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะคะ เหนื่อยยกยกยก
แต่ที่นี่ก็ยังมีชุมชนชาติพันธุ์เล็กๆที่ตั้งอยู่ ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ จากการดูแลป่าด้วยวิถีชีวิตดั้งเดิม แบบชาวปกาเกยอ
เจอนี่ EP นี้เจอแน่
Active Journey EP นี้เราจะพาทุกคนไปเติมป่า กันที่ชุมชนเล็กๆ กลางหุบเขาที่อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่
Active Journey EP นี้เราพาทุกคนเดินทางไปที่ชุมชนชาวปกาเกยอนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนที่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก แต่ว่าเราตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่นี่ เพราะเรื่องราวของต้นชาพันปีค่ะ ว่าแต่เรื่องราวของต้นชาพันปีจะน่าสนใจแค่ไหน และนอกจากเรื่องราวของต้นชาพันปีแล้ว ชุมชนที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามกันได้ที่ชุมชนแม่นิงในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ เดินทางกันค่ะ คือถ้าเราจะเดินทางเข้าไปในชุมชนนี้ต้องอาศัยรถลักษณะประมาณนี้เข้าไป และต้องเป็นคนที่มีความชำนาญทางมากๆนะคะ เพราะว่า ทางที่เราเดินทางเข้าไปเนี่ยเป็นภูเขาหลายลูกมากเป็น10ลูกมาก แต่โชคดีหน่อยที่
รถกระบะมาอีก
รถกระบะอีกแล้ว ซึ่งต้องอาศัยคนที่มีความชำนาญทาง และก็ต้องใช้รถที่เป็นรถกระบะอย่างที่เราเห็นกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าทางเป็นภูเขาแล้วก็เป็น หุบเขาหลายสิบลูกกว่าที่เราจะไปถึงชุมชนแม่นิงในแต่ว่าความโชคดีของเราคือวันนี้เรามีเจ้าบ้านเดินทางไปกับเราด้วยนั่นก็คือยาดาค่ะวิ่งลูกวิ่ง ยาดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าชุมชนแม่นิงในเนี่ยเป็นชุมชนที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักจริงไหม
จริงค่ะ เพราะว่าเป็นชุมชนที่อยู่ลึกแล้วก็ถนนในการเข้าออกอะลำบาก ใช่
อย่างที่แบบเดินทางมาจะเห็นกันเนาะแล้วก็ทีนี้อีกหนึ่งอย่างอยากจะรู้ว่าถ้าเราเนี่ยจะต้องเข้าไปในชุมชนเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราดูนอกจากต้นชาพันปีบ้าง
ใช่ มีค่ะ เดี๋ยวพาไปดู
ได้โอเคงั้นเดินทางกันเนาะเพราะว่าตอนนี้จะมืดแล้วค่ะทุกคนจะมืดแล้วค่ะไปกัน
แล้วก็ไปเลย ตรงเลย
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ชุมชนแม่นิงในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นนะคะ แยกย้ายกับยาดาแล้วเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับกิจกรรมพรุ่งนี้เนาะต้องมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปทำอะไรกันบ้างติดตามกันค่ะ ขอตัวไปเก็บของพักผ่อนกันก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเดินทางมาตั้งแต่เช้าค่ะ ไป และก็กิจกรรมแรกของเราก็คือการไป
ไปที่ไร่หมุนเวียนค่ะ
ไร่หมุนเวียนด้วยสภาพนี้
ใช่มอเตอร์ไซค์ไปครับวันนี้
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ารถยนต์นี้ไม่สนับสนุน
<laughs>
ลื่น
นี่เราจะนั่งไปกับพี่เมฆ
ใช่
ส่วนยาดาจะขับไปเองนะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆข้างหลัง ไปร่วมกัน นี่คือแก๊งของเรา
ทุกคนก็ยังโสดอยู่นะ
โอ้โห
ทุกคนก็ยังโสดอยู่นะ
ตัวก็ยังโสดอยู่นะ
ไม่รู้ว่าคนไทยโสดหรือเปล่า ไป
ไป
เราไปที่หลังใช่ไหม
แล้วแต่พี่ <laughs> เราไปก่อนหรือไปทีหลัง พี่ใจเย็นๆนะ พี่ใจเย็นๆนะ เฮ้ยมีน้ำตกไว้ข้างล่าง นาฬิกาปลุกตอนนี้
คนใต้นาฬิกาตอนนี้
ไร่หมุนเวียนอะเวลาที่เราตัดแล้วก็เผาเสร็จใช่ไหมคนข้างนอกนะเขาจะมองว่าเราเป็นคนทำลายป่าทำให้ฝุ่น PM 2.5 อะไรเกิดขึ้นวิถีชีวิตของเราอะตั้งแต่จำความได้ก็คือเราแต่ก่อนอะเราเผาไร่อะไรพวกนี้เราก็เผาปกติใช่ไหมฝุ่นมันก็ไม่มีแต่ตอนนี้มันก็หนูว่ามันก็มีหลายๆปัจจัยอะบางครั้งอะเรายังไม่เผาไร่เลยฝุ่นก็มาแล้วก็คือถ้าเรามาดูมาศึกษาจริงๆอะต้นไม้ที่เราตัดอะ ก็คือมันแทบจะไม่ได้ตายเลยก็คือมันก็จะมีตอที่มันงอกออกมาอีกอะ
คุยอย่างนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เรามีวัตถุดิบเยอะใช่ไหมแล้วก็ แม่ๆแต่ก่อนอะเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทำยังไง พวกเราก็เลยกลับมาปุ๊บเราเห็นว่า ในไร่หมุนเวียนอะมันมีวัตถุดิบที่เราสามารถสร้างมูลค่าขึ้นได้คือถ้าเรามีความรู้เยอะอะหนูว่าในนี้อะเราน่าจะแบบ ทำให้เป็น มีมูลค่านะน่าจะเยอะแต่เราอาจจะยังไม่มีแบบนี้
ใช่
นี่หอวอ
หอวอนี่เอาไปทำอะไรกินบ้าง
หอวอนี่ก็ตำพริกได้ แล้วก็เวลาแกงอะไรอะก็ใส่ได้หมดเลยหอวอนะเมื่อก่อนนะถ้าเราทำไร่เสร็จใช่ไหมเขาก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นเลยเพราะเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงพอเรากลับมาปุ๊บ เราก็คิดว่าทำยังไงให้แบบ มันมีมูลค่านะเราก็เลยเอาห่อวอเนี่ยมาแปรรูปเป็นผงโรยข้าวห่อวอแล้วก็เอามาทำเป็นชาด้วยชาห่อวอก็มีนะงาอะไรพวกนี้ด้วยเขาก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยให้วัวควายกินแล้วก็พอเรากลับมาปุ๊บเราก็แบบอยากให้ชาวบ้านแบบได้มีรายได้จากการทำไร่ด้วยก็เลยเอางาน่ะ มาขายต่อ อันนี้ก็คือรากชู มันก็ ใบเราก็กินได้รากเราก็กินได้นะเดี๋ยวเราจะมาขุด
ส่วนมากทำอะไรคะส่วนมากทำอะไร
ตามพริก แล้วก็เหมือเครือเคียง เหมือหอวอนี่เราได้แล้ว
หลังจากที่เราไปเดินไล่กันมาในช่วงเช้าเนาะเราก็จะมาดูกันว่าในถังตะกร้ากระตาเขาเรียกอะไร
คือภาษากะเหรี่ยเรียกว่าคือ อันนี้ก็คือดีค่ะภาษากะเหรี่ย ดี
ดี
ใช่ดีใช่ดี
ดีเฉยๆใช่ไหม อันนี้ภาษาบ้านข่อยเอิญว่าบักแตง
อันนี้หน่วย
อันนี้น่าจะหัวมัน
อันนี้ก็คือ หน่วยเซ
อันนี้น่าจะเอิญมันสำปะหลังนะคะ
นี่ก็คือหอวอค่ะ
อันนี้หอบวอซึ่งคิดว่าอยู่อีสานมันอาจจะมีแต่ว่ากลิ่นและก็ รสชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับแมงลักหรือว่าผักอีตู
แล้วก็อันนี้สึกเลือล่า
รากชูแต่เราไม่แน่ใจว่าอีสานบ้านฉันเอิญว่าอย่างเนาะแต่ว่ามันสิคล้ายๆแบบกุ้ยช่ายอ่ะกินมันอ่ะคล้ายๆผักแป้นไปจังสันน่ะ
มอบะเปวี
บักทั่วผู้
อันนี้เปิดทอซ่า
ก็คือ
เปิดทอซ่า
บักทั่ว
ใช่
ลักษณะจะคล้ายๆถั่วปีนะคะ
อันนี้ก็คือสกอร์ค่ะ
สกอร์ค่ะ
ใช่มันจะขมๆหน่อย
มะเขือ ขอมันกินดิบได้ใช่ไหม
ใช่กินดิบได้
ขมอีดี
ลูกแคดอ
บ้านฉันเอิญไว้ ยอดมักอื้อ ทั้งหมดนี้มาจากสวนที่เราไปเดินเมื่อเช้าทั้งหมดเลยนะปลู่กในที่เดียวกัน
ใช ใช่
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาทุกอย่างที่เนี่ย
ไปทำ
ไปทำเป็นอาหาร ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดิน ไปดูป่าผู้หญิงกันนะคะ
มันมีป่าหลายที่ที่ ยังไม่มีใครดูแลใช่ไหมบางทีเราไม่รู้ไงก็จะมีคนไป ตัดแล้วก็เอามาทำเป็นรั้วอะไรแบบนี้โดยมีการดูแลโดยผู้หญิงค่ะเดือนเมษายนเราก็ทำแนวกันไฟเพื่อไม่ให้ไฟมันลุกลามที่ เขตป่าผู้หญิงของเรา
ในนี้มีอะไรบ้างในป่าผู้หญิงที่ว่า
ก็มีสมุนไพรก็มีสิ่งที่เราปลูกเพิ่มเช่นกาแฟ แล้วก็ต้นไม้ที่มันไม่มีใน สีต้นไม้สีที่มันไม่มีในป่าผู้หญิงของเราอะทุกปีนะเราก็จะเอามาปลูกเพิ่มเพื่อหาได้ง่ายเพื่อว่าอนาคตข้างหน้าน่ะ เราจะได้มีรายได้
ที่เราเดินขึ้นไปเป็นป่าผู้หญิงใช่ไหมทุกคน แต่ตรงนี้จะติดป้ายนี้ เขตป่าอนุรักษ์ สัตว์น้ำ ที่นี่นะคะก็เป็นน้ำตกที่อยู่ในชุมชนแม่นิงในเนาะชาวบ้านน่ะใช้ในการหาปูหาปลาตรงที่น้ำมันไหลลงไปเนาะอยู่ใกล้ๆบริเวณป่าผู้หญิงนะคะเราจะเห็นว่าตรงนั้นเขาจะเขียนไว้เลยว่าเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำเนาะมันทำให้เห็นว่าแบบที่เนี่ยมีทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็ยังแข็งแรงยังไม่ได้มีการถูกใช้อย่างมากมายมันทำให้ที่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ เขาบอกว่าปกติหน้าฝนเขาจะไม่ขึ้นดอยกันเลยนะคะ
แค่ที่ก็ไม่อยากไปแล้วอ่ะ
คือถ้าเราขึ้นไปช่วงนี้เราก็จะต้องแบบเดินแล้วก็สลับกับ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะคะ ตลกอ่ะ ก่อนหน้านี้จะเป็นที่แนวกันไฟของแม่นิงในเนาะแล้วก็ขยับมานิดเดียว
ใช่
ก็จะเป็นพื้นที่ป่าใช้สอยแล้ว ก็คือตรงนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ อันนี้แหละ
ไม่ได้หนูลงไหม เอานั่งได้นั่งได้ แล้วปกติขับรถยังไงขึ้น
ความสุเด็ก
ขับ <laughs> ขับด้วยมือ
นี่เหรอ <laughs> ถามว่าปกติขับรถยังไงขึ้นมันบอกว่าขับด้วยมือ ตรงนี้เป็นพื้นที่ บริเวณเขาเรียกอะไรลำน้ำที่ชาวบ้านใช้กัน
ใช่
ป่าต้นน้ำ ไร่ชาพันปีที่อยู่ข้างบนเนี่ยโดยปกติอะค่ะเขาจะไม่ค่อยขึ้นไปเก็บช่วงฤดูฝนเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือถนนอย่างที่เราเห็นกันนะคะถนนค่อนข้างลำบากแล้วก็สองมันเจอน้ำเยอะใช่ไหมแล้วก็รสของชาเนี่ยมันก็จะไม่ดีก็อีกอันหนึ่งคือ พอมันเป็นฤดูฝนมันก็จะไม่มีแดดในการที่จะแบบตากชาให้แห้งมันก็จะทำให้ชาเนี่ยไม่ได้คุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ไหนๆเรามาถึงนี้แล้วเราก็เลยอยากขึ้นไปดูอยากเห็นว่ามันเป็นต้นแบบไหนแล้วก็มันเป็นยังไงมันจะเหมือนต้นชาที่เราแบบ เห็น โดยทั่วไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
เว้ย อย่าหลับ รอ
ตอนนี้เราสองคนนำหน้าทุกคนมาก่อนแล้วค่ะ
นำหน้าหมดเลย ขับทีไรไม่มีใครตามทันเลย
<laughs>
เข้าสู่ตรงนี้ก็ ต้นแรกก็คือจะเจอต้นชาตัวนี้มีละตัวเนี้ยใช่ตัวนู้นเลย
ค่ะ
ก็คือชา
แล้วที่ที่เราจะไปอะพี่
ต้องขับไปอยู่ต้องขับไปอยู่ที่ที่เราจะไปก็คือตรงนี้แหละ แต่ที่วิวจะขึ้นไปทีนี้ต้องขึ้นไปอีกที
อ๋อแล้วต้นชาพันปีคือตรงไหน
ก็ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยใช่ไหม หลังจากที่เราใช้เวลาเดินทางมาเกือบ2 ชั่วโมงนะคะเราก็ถึงแล้วนี่คือดงของชาพันปีและเรามากับทีมของเราหนึ่งในนั้นคือยาดา
อ่า
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าบริเวณนี้คือยังไงแบบไหน
บริเวณเนี้ยมันจะมีหลายร้อยต้นเลยถ้าเราเดินไปแบบมีเวลาแล้วก็เดินไปเก็บอะมันจะมี
อือฮึอือฮึ
หลายต้นมากแล้วก็ ส่วนใหญ่นะมันจะเป็นต้นที่ต้องปีนขึ้นไปเก็บ
อืมเพราะว่ามัน
ใช่เพราะ ต้นสูง
อย่างต้นนี้เนาะ
ใช่
ต้นนี้นะคะ ก็สูง
มันจะไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยมันจะใช้ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะในการเติบโต ใช่
อืม
พอเป็นแบบนี้พูดมันจะทำให้แบบ รสชาติดี
คือชาวบ้านสามารถที่จะใช้ต้นชาในนี้ได้แบบได้เลยไหมหรือต้องขออนุญาตจากใครหรือต้องแบบทำยังไง
ใช่ ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเขตที่เราดูแลใช่
ใช่เหมือนเห็นป้ายเขียวๆอยู่ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าเขียนว่าอะไร
ใช่ใช่ ห้ามตัดต้นชาอะไรแบบนี้
อุปกรณ์ในการเก็บชามีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ในการเก็บชาก็จะมีนี่
มินมาเลย
เรียกว่าอะไรนะคือปากเรียกว่าคือเพราะว่าถ้าเราใช้ถุงพลาสติกอะไรเก็บมันจะทำให้ใบชาเหี่ยวแล้วก็เก็บแล้วก็เก็บ
ไหนลองสิไหนเราไปลอง ช่วงนี้เขาไม่ค่อยนิยมเก็บพูดแล้วพูดอีกเรื่องนี้
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นฤดู ฝนไงแล้วก็มันจะทำให้ใบอะมาอมน้ำแล้วเวลาที่เรานวดหรือว่าคั่วน่ะมันจะมีน้ำเยอะ เวลาที่เราขึ้นไปเก็บอะเก็บได้แต่อย่าตัดต้นชาเพราะเวลาที่เราตัดต้นชานะมันจะทำให้รสชาติของชาเปลี่ยนต้นชาน่ะมาเยอะแต่ด้วยอุปกรณ์หรือว่าวิธีการทำของเรามันยังมีไม่เยอะบางทีต้นชามันก็ออกมาแล้วมันก็แก้แบบเนี้ยก็เลยคือถ้าอนาคตเรารู้จักวิธีมากขึ้นอ่ะหนูว่าน่าจะทำเป็นแบบ รายได้ให้กับชาวบ้านได้เยอะขึ้น
ก็ชาต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอายุเนาะแต่ส่วนมากเขาบอกว่าต้นชาจะใช้อายุในการโตเนี่ยค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นก็เลยมีการคาดการณ์กันว่าไอ้ต้นชาที่หนึ่งคนโอบไม่ได้เนี่ยจะเป็นต้นชาที่มีอายุถึง 1,000 ปี ปกติเนี่ยชาวบ้านที่เนี่ยเขาก็ทำชากันกินอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือก็ไม่ได้รสชาติที่ดีมาก จนแบบมีคนเข้ามาให้ความรู้อยู่ช่วงหนึ่งชาวบ้านก็เริ่มที่จะ เรียนรู้วิธีการทำชาและรสชาติชามันดีขึ้นเนาะหลังจากนั้นชาวบ้านก็พยายามที่จะทำสิ่งนี้ค่ะ ขายออกไปข้างนอก มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งมุมมองสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยที่จะพยายามทำให้เรื่องนี้มันแข็งแรง เพราะว่าเขาก็มองถึงโอกาสที่คนรุ่นใหม่ที่กลับมาหรือแม้กระทั่งว่าคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะโตไปเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องออกจากชุมชนเพื่อที่จะไปหาเงิน คือเท่าที่เรามาอยู่ในชุมชนแม่นิงในประมาณวันสองวันทำให้เราเห็นว่าชุมชนนี้ไม่ได้ห่างจากแบบ ถนนลาดยางมากนะคะ หากนับจากแบบกิโลเมตรเนาะแต่สิ่งที่ทำให้ชุมชนนี้มันห่างไกลจากที่อื่นมากๆเลยก็คือสภาพถนนที่ มันค่อนข้างจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ซึ่งความไม่สะดวกเนี่ยมันไม่ได้มีผลแค่กับการเดินทางเข้าออกของเราเท่านั้นเนาะแต่ถ้าถามกับชาวบ้านคุยกับหลายๆคน มันมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวัน มีผลกับการที่พวกเขาจะต้องออกไปหาโอกาสข้างนอกด้วย ถ้าให้เทียบถนนกับไฟฟ้าคือเขาเลือกถนนมากกว่านะคะ เพราะว่าพอเขามีถนนนั่นหมายถึงว่าโอกาสของเขามันจะมีมากขึ้นด้วย แต่ว่าเราก็คงต้องดูกันไปเรื่อยๆเนาะว่าถ้าชุมชนเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้ว มีคนเข้ามาที่นี่เยอะขึ้นแล้ว ชุมชนจะยังคงความดั้งเดิมของวิถีชีวิต และก็ธรรมชาติแบบที่เราไปเห็นมาได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ก็คงต้องดูกันในอนาคตนะคะทุกคน